สวัสดีลูกค้าและ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาส่งงานชุดรางนะครับ ชุดนี้ก็มีอยู่ 24 ชุดนะครับ ก็มีทั้งชุดปีกค้างคาวแล้วก็ชุดรางปีกโรลเลอร์นะครับ ชุดรางปีกค้างคาวราคาจะอยู่ที่ 1,300 บาท ชุดรางปีกโรลเลอร์ราคาจะอยู่ที่ 1,600 บาทนะครับ ราคานี้ถ้าลูกค้าโอนก่อนจัดส่งให้ฟรีนะครับ แต่ถ้าเก็บปลายทางก็จะมี ค่าบริการเพิ่มอีก100 บาทนะครับ ชุดนี้ก็มีอุปกรณ์แถมให้พร้อมนะครับ ก็มีขาจับท่อให้ ท่อพร้อมสายแล้วก็ยางมัดลูกดอกนะครับครอบไกแถมให้นะครับ ชุดรางก็มีหลายรูปแบบให้เลือกนะครับ มีกลมตันเหลี่ยมตันสเปคขอบกระจกรางปืนศูนย์รางสเปคเหลี่ยมรางสเปครางไม้นะครับ สนใจรางตัวไหนก็สอบถามมาได้นะครับ ความยาวรางความยาวปีกระยะชักนะครับต้องการเท่าไหร่สั่งได้เลยนะครับ เป็นงานสั่งทำนะครับรางมียาวสุด1.40 เมตรนะครับ นี่ก็ <coughs> มีรางเปล่านี่อีก4รางนะครับนี่นะครับ รางเปล่านี่ซ้อร่องไกลร่องปีก700นะครับ ถ้าใส่ไกลด้วยก็จะเพิ่มอีก320นะครับ นี่ลำสุดท้ายนะครับ ลูกค้า ส่งไม้มาให้นะครับ ลูกค้าตอนแรกสั่งชุดรางนะครับ เป็นปีกซูเปอร์โรลเลอร์50 เซนนะครับ รางปืนศูนย์นะครับ เป็นไม้ปูนะครับตัวนี้ นี่นะครับ ท้ายก็รูปทรงนี้นะครับ ลูกค้าส่งไม้มาให้นะครับค่าทำท้ายก็จะอยู่ประมาณ700นะครับ ลูกค้าส่งไม้ยาวผมก็ทำกระโจมยาวให้นิดนึงนะครับลำนี้ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับตามนี้นะครับเบอร์โทร 095 502 6338 092 946 2599 ID Line @929wgrrm นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียง เพจปืนยิงปลาเวียงโกไสช่างวิษณุนะครับ ไลน์เบอร์นี้ก็ได้นะครับ 095 502 6338 นะครับ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับรางก็มีหลายรูปแบบนะครับความยาวรางความยาวปีกระยะชัก ต้องการขนาดเท่าไหร่นี่สั่งมาได้เลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นรางยิงหนูนะครับ ใส่ลูกไม้10 มิลนะครับ ร่องอยู่ประมาณ 11 มิล ใส่ลูกไม้ได้ 10 มิลนะครับ เป็นใส่ไก safe ฝังรางให้นะครับ ขา 6 เซนนะครับ กด safe ก็ยิงนะครับ ระยะรูก็ลูกค้าน่าจะไปเจาะเองนะครับ ตัวนี้ สนใจแบบไหนก็สอบถามมาได้เลยนะครับ เป็นงานสั่งทำนะครับ ประมาณ 3-5 วันนะครับ ชุดราง ชุดนี้ก็มีอยู่ประมาณ 24 ชุดนะครับ แบบครบชุดนะครับ แล้วก็มีรางเปล่าอีก 4 รางนะครับ ก็จัดส่งให้วันนี้ทั้งหมดนะครับ สนใจแบบไหนก็สอบถามมาได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับ สวัสดีครับ